สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Mthai ข่าวภาคซ่าค่ะ
ครับวันนี้พบกับผมครับเต้
แล้วก็เจออีค่ะกลับมาแล้วนะคะ ให้หายคิดถึงกัน
ครับในที่สุดก็กลับมา
มีใครคิดถึงไหม
วันนี้ก็ไปบอกว่าโกอินเตอร์ใช่ไหมไปแบบว่าไปเป็นสาวเมียนมาใช่ไหม
ใช่ Go Inter ถูกต้อง
นะฮะดูละไม้คล้ายอยู่นะฮะว่าเป็นได้นะ ก็ไม่น่ารักไงเขาเรียกว่าน่ารักแบบสวยแบบ
ดี เขา
Asian
ใช่ใช่
style อะไรอย่างงี้
พูดดีนะเดี๋ยวนี้พูดดีนะ
ถูก proof แล้วไม่ใช่แค่เวทีนางสาวไทยแต่ถูก proof แล้วทั้ง Asian เพื่อนบ้านด้วย
เพื่อนบ้านด้วยค่ะ ก็ไปถ่ายปฏิทินที่นู่นมา
นะฮะ ครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะ เช่นเคยค่ะตลอด1ชั่วโมงเต็มนะคะ เราก็จะมีเรื่องราวมาพูดคุยกันรวมถึงประเด็นของ SMS ด้วยนะคะวันนี้ค่ะ
ใช่ครับ ประเด็นวันนี้ครับเห็นด้วยหรือไม่นะครับกับการทำปะการังเทียมครับ นี่เลยนะครับเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอีกแล้วนะครับว่าจะทำหรือว่าไม่ทำดีนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องรายละเอียดนะครับในช่วงที่2แล้วกันนะครับใครที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงส่ง
ค่ะ อืม ใช่
SMS เข้ามาได้นะครับที่ 4825555 นะครับ10 บาทเท่านั้นเองนะครับใครที่ไม่เคยสมัครนะครับพิมพ์ A ครับ 4825555 นะครับ10 บาท10 ข้อความข้อความละ1บาทเท่านั้นครับถ้าเกิดว่าแชะมันจนจุใจนะฮะอยากจะเพิ่มเติมนะครับเพียงแค่พิมพ์
ถูกต้องค่ะ
B ครับ 4825556 ครับเท่าเดิมเลยไม่มีการชาร์จใดๆเพิ่มเติมทั้งสิ้นนะครับแล้วถ้าเกิดใครเนี่ยอยากจะให้เราเห็นหน้าค่าตากันเนี่ยนะฮะนี่เลยครับ 4825553 นะครับ15 บาทนะครับเห็นหน้ากันทั้งรายการครับ
ค่ะ
เอาละครับมาสู่ช่วงแรกเลยนะครับ
ค่ะ กับช่วงข่าวซ่า5อันดับค่ะสนับสนุนโดยทีบอร์ดแบนอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง
นะครับมาที่ข่าวอันดับที่5นะฮะอิสรภาพนะครับรอบ30 ปีนะครับไม่ได้เกิดขึ้นกับมนุษย์แต่อย่างใดนะครับแต่เกิดขึ้นกับกลุ่มลิงชิมแปนซีฮะ นี่เลยนะครับคืออาจให้ลองคิดถึงเรื่องหนังเรื่องหนึ่งนะฮะที่แบบว่าอะไรนะ Rise of the Planet of the Apes หรือสักอย่างเนี่ยครับที่กำลังออกฉายอยู่ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับลิงและทำการทดลองครับเรื่องนี้เนี่ยคล้ายกันเลยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเป็นคลิปสุดซึ้งเลยนะครับหลังจากที่เจ้าลิงชิมแปนซีเนี่ยครับ10 ตัวด้วยกันนะฮะเขาได้รับอิสรภาพเนี่ยหลังจากอยู่ห้องทดลองเนี่ยมานานกว่า30 ปีด้วยกัน นี่ครับโอ้โห
นี่นะคะมีคลิปมาให้ชมกันด้วย
เรียกว่า เป็นลิง ลิงหนังยาเลยอะครับ
พี่เต้นะคะพี่เต้เดินออกมาแล้ว
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ฮะ10 ตัวนะครับออกมานะหลังจากคือตอนแรกเนี่ยเขาเกิดมาเนี่ยเขาถูกแยกจากแม่ที่ให้กำเนิดเขาเลยนะครับแล้วก็ถูกนำมาเป็นสัตว์ทดลองในการแพทย์นะครับไม่ว่า
เฮ้ย
คือโดยบริษัทผู้ผลิตยาในออสเตรเลียที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
นี่เลยครับ10 ตัวเนี่ยถูกแยกออกจากกันนะแล้วก็ฉีดยาเข้าไปต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นเชื้อเอดส์หรือเชื้อ HIV นะฮะหรือว่าเชื้อไวรัสตับอักเสบครับ อย่างไรก็ตามนะครับในปี 1997 เนี่ยนะครับเจ้าโครงการนี้ก็ต้องสิ้นสุดลงนะครับแล้วลิงทั้งหมดเนี่ยก็ถูกจับไว้ไปย้ายอยู่ในฟาร์มแห่งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เพื่อฝึกการใช้ชีวิตนะฮะในล่าสุดตอนนี้
อ๋อ
เจ้าลิงตัวนี้นะครับซึ่งอาศัยในชีวิตเนี่ยอยู่ในห้องทดลองเปิดมาโดยตลอดนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยฮะเขาบอกว่าเจ้าลิงพวกนี้เนี่ยกลับคืนสู่ป่าแล้ว
คือพร้อมแล้วที่จะกลับ
พร้อมแล้ว
คืนสู่ป่านะคะแล้ววันนี้
ถูกต้องครับเรียกว่าฝึกกันเป็น10 ปีเลยนะฮะใช้เกิดมา
เพื่อที่จะให้มีสัญชาตญาณที่เหมือนเดิมของเขานะคะ
ใช่ครับนี่ก็อายุเนี่ย30 ปีกันแล้วนะฮะ
โอ้ยดีใจด้วย
30 กว่าปีแล้วนะฮะแล้วก็ไปอยู่สู่ป่าได้แค่10 วัน
อ
นะฮะในที่สุดนะฮะก็คืนสู่ป่าแล้วนะ
ื ม ค่ะเป็นเรื่องที่น่ายินดีของลิงพวกนี้
หวังว่าชีวิตน้องลิงต่างๆเนี่ยจะไม่ใช่แค่3 ปี 10 วัน
เฮ้ยไม่ได้อย่าไปแช่งเขา
ให้เขามีชีวิตยืนยาว
อ๋อ ถูกต้องเขามีชีวิตยืนยาวแน่นอนค่ะ
อะไรอย่างงี้นะครับ ครับ
เอาละค่ะมาสู่อันดับที่ 4 กันบ้างค่ะอดใจรออีก 2 ปีนะคะเปิดบริการแล้วสำหรับสถานีอวกาศพาณิชย์ส่งนักท่องเที่ยวไปนอกโลก
โอ้โห
มาแล้วพี่เต้สิ่งที่พี่เต้จะต้องเสียเงินเพื่อการนี้
อ่า
ข่าวนี้นะคะบอกว่าเฟสแรกของโครงการสถานีอวกาศนะคะเพื่อการพาณิชย์แห่งแรกของโลกนะคะซึ่งเป็นศูนย์กลางสำหรับ อวกาศสำหรับที่จะส่งลูกค้าเนี่ยของบริษัท Virgin เสร็จสิ้นไปแล้วกว่า 90% ค่ะคุณผู้ชมคะและมีความเป็นไปได้ที่จะเปิดบริการใน 2 ปีข้างหน้าค่ะสถานีอวกาศนี้นะคะสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีพื้นที่ประมาณ 1,800 เอเคอร์ ไม่เห็นเยอะเลยอะเท่าบ้านโจเลย
บ้านโจอยู่ไหนอะ
1,800 เอเคอร์นะคะคุณผู้ชมเยอะมากและตั้งอยู่ที่เมืองลาสครูเซสนะคะมลรัฐนิวเม็กซิโกค่ะจะเป็นศูนย์กลางสำหรับการบินของสายการบิน Virgin Galactic นะคะโดยการลงทุนครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการลงทุนที่เยอะที่สุดในชีวิตของริชาร์ดแบรนสันเลยนะคะ
อืมครับ
สถานีอวกาศครั้งนี้นะอันนี้นะคะเพื่อการพาณิชย์อันนี้มีรันเวย์เนี่ยยาวเกือบ2ไมล์เดี๋ยว
นี่ครับนี่คือเจ้าของนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็มีอาคารผู้โดยสารที่เป็นสไตล์โลกอนาคตมีศูนย์ปฏิบัติการด้านอวกาศในรูปทรงแบบโดมขณะที่ทางโฆษกได้เปิดเผยว่าเฟสแรกของโครงการเนี่ยนะคะเหลือเพียงอีก2
อืม
เดือนก็จะแล้วเสร็จแล้วและคาดว่าน่าจะเสร็จสิ้นในช่วงสิ้นปีนี้แหละตรงตามที่ Virgin Galactic เนี่ยคาดหมายว่าจะส่งยานอวกาศเชิงพาณิชย์ลำแรกสู่อวกาศในปี
อืมครับ
2013 พอดี แต่แล้วนะคะคริสตินแอนเดอร์สันนะ
อืม
CEO คนใหม่ขององค์การท่าอากาศยานอากาศอวกาศของมลรัฐนิวเม็กซิโกเนี่ยก็ได้ออกมาบอกกับหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งว่า เขาเนี่ยต้องเจอกับบททดสอบที่หินมากๆ เพราะว่ารัฐนิวเม็กซิโกเนี่ยได้หั่นงบประมาณโครงการนี้ลงกว่าครึ่งค่ะ จนตอนนี้นะคะยังไม่มีกำหนดที่แน่ชัดว่าสถานีอวกาศเพื่อการพาณิชย์ของสหรัฐเนี่ยจะเริ่มเปิดบริการได้เมื่อไหร่กันแน่
อืมครับ
นี่เต้นึกออกไหมพอไม่ได้รับการสนับสนุนสักเท่าไหร่เนี่ยก็ทำให้โครงการอาจจะล่าช้าออกไปอีก
อ่าฮะ
ทางนี้นะคะ White Knight 2 นะคะยานตัวแม่เลยของ Virgin Galactic เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงทดลองภารกิจที่จะนำส่งขึ้นไปที่ Spaceship Two สู่นอกโลกและทางแอนเดอร์สันเนี่ยบอกว่าผลของการทดสอบเนี่ยจะเป็นเครื่องตัดสินว่ามันจะปลอดภัยมากน้อยเพียงใดสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะบินไปยังอวกาศนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเขายังบอกอีกว่าหากไม่มีการขัดข้องหมายความว่าก็สามารถที่จะส่งยานอวกาศอันนี้ออกไปนอกโลกได้แล้วในช่วงไตรมาสแรกของปี
อือหือ
2013 นั่นเองค่ะ
ครับ
นอกจากนี้นะคะเขายังบอกว่าเฟสที่2เนี่ยจะเริ่มก่อสร้างและน่าจะแล้วเสร็จสมบูรณ์แบบทันกับยานสำรวจของ Virgin Galactic ด้วยค่ะ
โอ้เรียกว่าเอาใจช่วยแล้วกันนะครับ เพราะจริงๆเนี่ยบอกเลยนะครับว่าริชาร์ดแบรนสันเนี่ยนะครับหรือว่าจริงๆเขาเป็นเซอร์นะฮะเพราะเขาได้รับยศแล้วจากพระราชินีอังกฤษนะครับจริงๆเนี่ยถือว่าเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากๆนะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช
ต่อนแรกเนี่ยที่ทำโครงการที่เป็น Virgin Galactic เนี่ยที่บินขึ้นสู่โลกเนี่ยผมจำได้ว่าตั๋วเนี่ย
กาแล็กติกเนี่ย
ticket ใบหนึ่งในการไปเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ174 ล้านบาทในการขึ้นไป
แล้วพี่เต้รู้ไหมว่าถ้าสยานอวกาศครั้งนี้เนี่ยลงทุนไปเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
ชิลมากๆค่ะ200 ล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้นเอง
โอ้โหเรียกแต่จริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้หายไปเยอะสำหรับเขานะว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจตั้งหลายอย่าง
รวยมาก
แม้แต่ในคลื่นวิทยุที่คนไทยฟังอยู่ก็เป็นของเขาเหมือนกัน
ใช่ค่ะนอกจากนี้นะคะยังบอกอีกว่าโดยการสร้างครั้งนี้นะคะระบบจะเป็นแบบระบบใหม่ทั้งหมดเลยโดยจะเริ่มจากการบริการการท่องเที่ยวด้วยนะแล้วก็มีการส่งดาวเทียมเชิงพาณิชย์ด้วยคือเรียกได้ว่าครบวงจรเลยแหละค่ะ
ใช่ครับเอาใจช่วย นะฮะก็เอาใจช่วยนะครับมันอาจจะกลายเป็นแบบว่าจาก70
ครั้งนี้
ล้านบาทพอสร้างเสร็จแล้วเนี่ยกลายเป็นแบบตั๋วอาจจะแค่สัก4-5 แสนก็ได้จะได้แบบว่า
จะคุ้มไหมเนี่ย
เอาเฮ้ยก็ลองดูสักครั้ง
มันถูกไปพี่เต้ลองคิดดูนั่งออกไปนอกโลกเลยนะ
ก็200 ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยก็ตกอยู่ประมาณสัก 6,000 ล้าน 6,000 ล้านบาท 6,000 ล้านบาทตั๋วไปเดี๋ยวมันคิดมันก็คือทุนแหละแต่คือทำให้คนนั่งได้เยอะๆไม่ต้องแพงขนาดนั้น
แต่เขาบอกว่า เครือข่ายการเดินทางนะคะเขาบอกว่ามันจะเป็นแบบ จากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งคือเป็น point to point network นะคะโดยผู้โดยสารเนี่ยสามารถโดยสารจรวดหรือว่ายานอวกาศจากที่หนึ่งไปยังที่หนึ่งบนโลกได้รวดเร็วกว่าที่เป็นอยู่ปัจจุบันด้วย
โอ้นะฮะเรียกว่าเหมือนในหนังเลยที่มี warp area นะฮะแบบว่า warp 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 ไปนะฮะ
ใช่ ใช่
เรียกว่าสุดยอดจริงๆนะครับก็หวังเอาใจช่วยทำสำเร็จนะครับอนุมัติเถอะครับเดี๋ยวจะได้ไปเที่ยวต่างดาวกัน
คือ โอเค
<laughs> นะฮะโอเคนะครับมาสู่อันดับที่3ครับนี่ครับโผล่อีกแล้วนะครับท่าแปลกประหลาดครับแบทแมนนิ่งนะฮะเป็นท่ายก
ค่ะ
ห้อยหัวลงมานะฮะโดยเอาขาเนี่ยไปพาดไว้นะครับเป็นกระแสที่ดังมากๆตอนนี้อยู่คือจริงๆก็เนี่ยบอกเลยกระแสไอ้การทำท่าพิเรนเนี่ยนะครับเพื่อออกโชว์สู่โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆเนี่ยนะฮะมันเริ่มต้นมาตั้งแต่
ตอนนี้ ค่ะ อ่า แพงกิ้ง
planking นะฮะ
แล้วก็จะมีมาไทยแลนด์พับเพียบไทยแลนด์อ่า
ใช่แต่ก่อนหน้านี้ก็มีlevitating นะครับมีพับเพียบอิงของไทยแลนด์นะครับ
อ่า ค่ะ
มี horsemanning นะครับแล้วก็จะมีที่เขาฮิตนิยมกันก็คือถอดหัวมาครับเจ้ายี่เห็นไหมคือตอนนี้ล่าสุด
อืม เฮ้ย
เขาฮิตแบบนี้แล้วนะซึ่งเป็นการทำให้อันตรายมากเจ้าแบทแมนนิ่งเนี่ยนะครับคืออย่างที่บอกนะฮะคือเขาจะเอาเท้าเนี่ยนะเกี่ยวไว้นะฮะกับเป็นลักษณะเป็นคานนะครับแล้วก็ห้อยหัวลงมาเหมือนค้างคาวจำศีลนะฮะ
เฮ้ย
นะฮะเขาบอกว่า
แล้วดูดิเห็นปะว่าตัวเขาแดงกันหมดแล้วอะ
คือเลือดไหลนะฮะเลือดไหลนะฮะ
พอเลือดมันไหลลงมา คือแบบหน้านี่เลือดสูบฉีดมาก
นะครับคือเขาบอกว่าเป็นท่าที่อันตรายมากๆนะถ้าเกิดความผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยนะคอหักศีรษะแตกนะแล้วก็เสียชีวิตได้ทันทีเลยนะครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ย
คอหัก อื ม
แม้กระทั่งท่า planking เนี่ยนะครับก็พบว่ามีผู้เสียชีวิตมาแล้วนะเพราะฉะนั้นไม่ควรเลียนแบบท่านี้เลยไม่ควรเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ เอาเป็นว่าโจอี้คิดว่านะเหมือนกับแบบว่ากระแสพวกเนี้ยมันจะฮอตไม่ฮอตมันจะฮิตไม่ฮิตเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนที่ไปแบบ เขาเรียกว่าอะไรไปให้ความสนใจกับมัน
ผมว่าเอา
ถ้าเกิดคนบอยคอตเนี่ยมันก็โอเค
ใช่คือจริงๆ
<laughs> มันก็ไม่มีใครทำ
เอาเวลาไปทำอะไรที่เป็นประโยชน์แล้วสร้างสิ่งใหม่ๆให้กับโลกสร้างประโยชน์ให้ตัวเองดีกว่านะฮะไม่ใช่มาทรมานร่างกายแบบนี้อันนี้ไม่เห็นด้วยนะครับ
โอ้ เสี่ยวคอ อะ ออกกำลังกายไหม
planking อย่างขำๆไอ้นี่ไม่ขำด้วยละอันนี้ไม่ขำนะฮะเพราะมันนิดเดียวนะโจอี้ไอ้การที่หัวคนมันเสียศูนย์นี่มันนิดเดียวนะ
ใช่คือ
มันลื่นนิดเดียวคอหักเลย
ข้อเท้าของคุณเนี่ยมันจะ มีความแข็งแรงขนาดไหนเชียวที่มันจะไปเกี่ยวไว้เผื่อพลาดขึ้นมานิดนึงรองเท้าหลุด
คืองี้ดีกว่าผมว่าคอหักตายอ่ะไม่เป็นไร
อ่า
ถ้าเกิดตกมาแล้วคอหักเส้นสันหลังเนี่ยเส้นที่4ถึงเส้นที่7เนี่ยมันพังขึ้นมาเนี่ยเส้นประสาทเสียไปคุณเป็นอัมพาตทั้งชีวิตเนี่ยตายนะฮะ
ถูกต้องอืม
คุณจะทำยังไงคุณลืมตาได้กินข้าวไม่ได้เนี่ยต้องมีคนคอยว่า
อืม ใช่ค่ะ
ดูแลตลอดทั้งชีวิตนี่ลำบากกว่าเสียชีวิตอีกนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าไปเล่นครับนี่อันตรายจริงๆนะ
ค่ะ อันตรายมากๆเลยนะคะข่าวนี้ก็ฝากไว้ว่าอย่าเลียนแบบเด็ดขาดเลยค่ะ
ครับ ครับ
เอาละค่ะมา